สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel นะคะ วันนี้เรามาต้มจับฉ่ายกันค่ะ วัตถุดิบมีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะมีหมูสามชั้น กระเทียมสับ หัวไชเท้า เห็ดหอม ผักคะน้า ผักกวางตุ้ง และผักกาดขาวค่ะ ส่วนผักใครจะชอบผักอะไรก็ใส่ลงไปได้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดค่ะ ผัดรวนให้สุกก่อนนะคะ กระเทียมไว้ใส่ทีหลังค่ะ เดี๋ยวไหม้ก่อน ผัดรวนหมูให้สุกค่ะ หมูสามชั้นสุกแล้วใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้หอมค่ะ ถ้าเราใส่ไปตั้งแต่แรกก็คือกระเทียมเราจะไหม้แล้วหมูเราก็จะยังไม่สุกค่ะ เราจึงต้องใส่หมูลงไปก่อนค่ะ เมื่อผัดหมูกับกระเทียมหอมสุกได้ที่แล้วนะคะ เราจะใส่ผักชนิดแรกลงไปที่สุกยากค่ะ ในที่นี้คือหัวไชเท้าค่ะ เราจะใส่ผักเรียงลำดับไปนะคะ จากสุกยากไปสุกน้อยสุกง่ายค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เราจะผัดให้เขาสุกได้ระดับหนึ่งนะคะ มีสีใสๆนิดนึง เราก็จะใส่ผักอย่างอื่นลงไปค่ะ เมื่อหัวไชเท้าเริ่มมีความใสๆหรือมีความเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่ส่วนที่เป็นก้านผักลงไปก่อนค่ะ ทั้งก้านผักคะน้าและผักกวางตุ้งค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เมื่อผักทั้งสองเริ่มทยอยสุกนะคะ เราก็จะใส่ผักที่เหลือลงไปค่ะ ใบผักกาดขาวค่ะ วันนี้ผักเต็มกระทะนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าต้มไปสักครู่เขาก็จะยุบตัวค่ะ ผัดให้เข้าน้ำเข้าเนื้อกันนะคะ ใส่ผักที่เหลือลงไปให้หมดค่ะ ส่วนผักคะน้าถ้าใครไม่ชอบมีออกรสขมของคะน้าก็ไม่ต้องใส่นะคะ เปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นได้ค่ะ ใส่ผักอะไรตามชอบเลยค่ะ อาจจะเป็นกะหล่ำปี ใบตั้งโอ อะไรก็ได้ค่ะ ที่เราชอบใส่ได้หมดเลย แต่หลักๆน่าจะมีกะหล่ำปลีนะคะ หัวไชเท้าแล้วก็ใบตั้งโอค่ะ จะทำให้จับฉ่ายต้มจับฉ่ายของเราอร่อยค่ะ มีกลิ่นหอมด้วย ผักกวางตุ้งก็ไม่น่าขาดค่ะ อร่อยเหมือนกัน 4 อย่างที่ไม่น่าขาดค่ะ ตั้งโอกะหล่ำปลี หัวไชเท้า ผักกวางตุ้งค่ะ 4 อย่างนี้จะทำให้ต้มจับฉ่ายเราหอมอร่อยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ผักสุกนะคะ แล้วเราก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันให้อร่อยค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ เป็นต้มจับฉ่ายค่ะ ผักของเราเริ่มสุกและยุบตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดการปรุงรสค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ สลับล่างบน ใส่ผักที่เหลือเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ เมื่อกี้ยังใส่ไม่หมดค่ะ เพราะว่ารอให้ผักยุบก่อนค่ะ ลืมไปว่าผักยังไม่หมด ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ต้มจับฉ่ายออกหวานจะอร่อยนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ เพิ่มสีสันของต้มจับฉ่ายค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ปริมาณเครื่องปรุงรสตามใจชอบแล้วนะคะ ว่าชอบรสชาติแบบไหนค่ะ ส่วนน้ำตาลทรายนะคะ เราใส่เพิ่มเข้าไปอีกทีหลังนะคะ เพราะว่าชิมแล้วไม่หวานค่ะ เราใส่แล้วสรุปไปเราใส่ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับน้ำตาลทรายนะคะ ก็จะหวานอร่อยพอดีค่ะ จากนั้นเติมน้ำให้ท่วมผักค่ะ แล้วก็ต้มให้ผักสุกค่ะ ต้มจับฉ่ายยิ่งต้มนานอุ่นไว้ทาน 2 วัน 3 วันยิ่งอร่อยค่ะ รสชาติก็จะอร่อยนัวๆขึ้นค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดของการปรุงรสนะคะ ก็คือการชิมค่ะ ว่าได้รสชาติที่เราต้องการแล้วหรือยังสำหรับเรานะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราเติมน้ำตาลทรายลงไปเพิ่มอีก รวมแล้วประมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ได้รสชาติที่อร่อยพอดีค่ะ นี่เลยค่ะหน้าตาของต้มจับฉ่ายหลังจากที่เราต้มเคี่ยวไปสักระยะหนึ่งค่ะ รสชาติพอดีแล้วนะคะ อร่อยมากๆ บางคนอาจจะไม่ใส่เครื่องปรุงรสอะไรเยอะแยะมากมายแบบนี้นะคะ แค่ใส่ผงปรุงรสสำเร็จรูปอย่างเดียวก็เอาอยู่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับต้มจับฉ่ายของเราในวันนี้นะคะ ลองดูนะคะทำง่ายๆสำหรับวันนี้การต้มจับฉ่ายก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กินดี Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ